ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง ถ้าไม่คาดหวังเราจะมีความฝัน มีความหวัง มีความพยายามไปทำไม จริงไหมครับทุกคน วันนี้นะครับทุกคนผมเอาล็อตโต้ไปขึ้นรางวัล รางวัลใหญ่ที่สุดในชีวิตผมที่เคยซื้อมาเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูกันดูกันว่ารางวัลนี้เป็นเงินเท่าไหร่ รางวัลล็อตโต้เกาหลีเนี่ยมีกี่รางวัลและแต่ละรางวัลเป็นเงินเท่าไหร่ ถ้าตีเป็นเงินไทยไทยแล้วเป็นเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ไป เดี๋ยวก่อนอื่นไปขึ้นเงินก่อนนะครับทุกคน ไปกันเลยครับ ล็อตโต้นะครับ ไป นี่ครับทุกคนใบล็อตโต้ที่ผมถูกรางวัล ผมเสียดายมากโคตรเสียดายสุดๆ ทุกคนมาดูดูนี่สิครับ ดูข้างหน้าทุกคนสิครับ ผมผิดแค่สองตัว แล้วผิดไม่เยอะด้วย ผิดผิดตัวละแต้มอ่ะทุกคนดูสิรางวัลที่ออกใช่ไหมครับรางวัลที่ออกอยู่ที่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบหก สามสิบเอ็ด สามสิบห้า สี่สิบสามใช่ไหมครับ ทุกคนดูสองตัวแรกที่ผมผิด ผมซื้อสิบสี่ ยี่สิบสี่อ่ะ มันออกสิบสาม ยี่สิบสามเอาตัวละแต้มทุกคน เกือบไปแล้วเกือบเป็นเศรษฐีเกาหลีไปแล้วทุกคน โอ้โหเสียดายเสียดายสุดๆ ผมมาตรวจผมเจอผมตกใจสุดๆ โอ้ยเสียดายมาก ไม่รู้จะบอกยังไง ตื่นเต้นสุดๆ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Ant Baby Channel นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนผมได้ไปแลกเงินมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจำนวนเงินเป็นเงินเท่าไหร่ มากันเลยครับทุกคน นี่ตรงหน้าทุกคนแล้วตรงหน้าผมแล้ว มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหมื่นวอนนะครับทุกคน นี่คือรางวัลใหญ่ที่สุดที่ผมเคยซื้อล็อตโต้เกาหลีมาเลยนะครับ ซึ่งผมได้ถูกรางวัลที่สี่นะครับทุกคน เป็นเงินจำนวนห้าหมื่นวอนนะครับทุกคน ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนมารู้จักล็อตโต้เกาหลีให้ดียิ่งขึ้นให้มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าล็อตโต้เกาหลีมีกี่รางวัลและกี่รางวัลและแต่ละแต่ละรางวัลมีเงินรางวัลเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ไปไปดูพร้อมกันเลยครับ และนี่ก็คือตัวอย่างการถูกรางวัลนะครับ ทุกคนเป็นของเดือน สิบเอ็ด November นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ทุกคน ผมยกตัวอย่างของเดือนนี้มางวดนี้มาก็เพราะว่ามีจำนวนคนถูกน้อยนะครับ ทุกคนจำนวนคนถูกอยู่ที่สี่คนนะครับ เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูก่อนว่าทุกคนลองมาดูรางวัลที่หนึ่งนะครับ ทุกคนรางวัลที่หนึ่งอ่ะบอกอย่างนี้ก่อนแล้วกันล็อตโต้เกาหลีหรือลอตเตอรี่เกาหลีมีทั้งมีรางวัลที่ถูกทั้งหมดอยู่ห้ารางวัลนะครับ ทุกคนรางวัลที่หนึ่งก็จะอยู่ราคาเงินรางวัลจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ด ล้าน เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสอง วอนนะครับทุกคน ตัวนี้รางวัลที่หนึ่ง คือแต่ละแต่ละเดือนจะไม่เท่ากันนะครับทุกคนบางเดือนก็จะเยอะกว่านี้บางบางเดือนก็จะน้อยกว่านี้ แต่น้อยกว่านี้ไม่มากนัก คือจำนวนเงินรางวัลจะขึ้นอยู่กับอัตราคนซื้อในประเทศเกาหลีนะครับ ว่าคนซื้อเยอะหรือซื้อน้อยขนาดไหน ถ้าคนซื้อเยอะจำนวนเงินก็จะเยอะตามนะครับ แล้วจำนวนแล้วต่อมาถัดมานะครับทุกคนจำนวนคนถูกนะครับ จำนวนคนถูกงวดนี้อยู่ที่สี่คน สี่คนก็คือจะหารกันนะครับ เงิน สองหมื่นสามพัน ล้านก็จะหารสี่นะครับทุกคนก็จะตกลงมา อยู่ที่คนละ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบหก ห้าพันแปดร้อยยี่สิบหกล้านเจ็ดแสนหกหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบสามวอนนะครับทุกคนนี่คือจำนวนเงินที่หารกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรางวัลที่สองนะครับทุกคนรางวัลที่สองก็เหมือนกันนะครับทุกคน เงินรางวัลก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนคนซื้อเหมือนกันนะครับถ้าคนซื้อเยอะ เงินรางวัลก็เยอะนะครับรางวัลที่สองคนถูกทั้งหมด ในเกาหลีคือหกสิบสามคนนะครับ หกสิบสามคนเขาก็จะหารกันหมดก็คือจะจะตกคนละ หก หกสิบเอ็ดล้านนะครับทุกคนหกสิบเอ็ดล้านหกแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดวอนนะครับ รางวัลที่สามก็เหมือนกันนะครับทุกคนรางวัลที่สามรางวัลนี้ก็จะขึ้นอยู่กับคนซื้อในประเทศเกาหลีมากหรือน้อยขนาดไหนนะครับทุกคน รางวัลที่สาม ตัวนี้ถูกทั้งหมด สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คนนะครับ ในรางวัลหารกันแล้วถูกคนละ หนึ่งล้าน ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปด วอนนะครับทุกคน รางวัลที่สี่นะครับทุกคนรางวัลที่สี่ตรงนี้เงินรางวัลจะตายตัวนะครับทุกคน คือ คนไหนที่ถูกรางวัลที่สี่กับรางวัลที่ห้าก็จะได้เอารางวัลที่สี่ก่อนก็จะได้แค่ ห้าหมื่น วอนนะครับ คือจากที่ผมซื้อมาหรือ ถามพี่ๆเพื่อนๆที่เคยซื้อมา ที่ถูกรางวัลที่สี่กับที่ห้าเขาจะได้ ห้าหมื่น แล้วก็ ห้าพัน กันทุกคนนะครับคือไม่ไม่เกินนี้แล้วก็ไม่น้อยกว่านี้นะครับทุกคน นี่ก็คือล็อตโต้เกาหลีนะครับทุกคน ล็อตโต้เกาหลีคือถ้าเทียบกับลอตเตอรี่ไทยแล้ว ราคาจะถูกกว่ามากนะครับทุกคน อย่างตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดหรือว่าจากที่ดูตามสื่อต่างๆลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ไทยโอ้ยขอโทษครับทุกคน ลอตเตอรี่ไทยหนึ่งใบก็เอาเฉลี่ย ใบละหนึ่งร้อยแล้วถูกต้องไหมครับ ใบละหนึ่งร้อยถ้าถูกมาเราได้แค่หกล้านหกล้านบาทใช่ไหมครับทุกคน แต่ล็อตโต้เกาหลี เรามีสิทธิ์ได้ลุ้นนะครับทุกคน มีสิทธิ์ได้ลุ้น อย่าง เราซื้อแค่ใบละ หนึ่งพัน นะครับทุกคน หนึ่งพัน วอนก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นถึง เงินรางวัล หารกันแล้วเอาเอาเอาเป็นไม่หารดีก่อน หนึ่งพัน วอนมีสิทธิ์ได้ลุ้นถึงหลัก สองหมื่น ล้านวอนนะครับทุกคน ทุกคนพอเห็นภาพไหมครับ อ่ะ ถ้าถูกมาถ้าสมมุตินะ สมมติถูกคนเดียวใช่ไหมครับ สองหมื่นสามพัน ล้านอ่ะ หนึ่งหมื่นล้านสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทไทย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคุณให้ทุกคนดู เพื่อเห็นภาพ ผมลืมบอกทุกคนไปนะครับ เมื่อกี้ หนึ่งพัน วอนนะครับ หนึ่งพัน วอน หนึ่งพัน วอนเท่ากับ นี่นี่ก็คือเรทเงินปัจจุบันนะครับทุกคน เรทเงินณตอนนี้นะครับ วันที่ผมถ่ายคลิปก็คือวันนี้วันที่สิบหกเดือนหนึ่งนะครับทุกคน สิบหกเดือนหนึ่ง ใช่ไหมครับ หนึ่งพัน วอน เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด บาทไทย เราซื้อแค่ หนึ่งพัน วอน เรามีสิทธิ์ลุ้นถึง ยี่สิบ สองหมื่นสามพัน ล้าน อ่ะ สองหมื่นสามพัน ล้าน ลองคิดลองดูว่าได้เท่าไหร่ ตัวนี้ตัวตัวเลขเยอะต้องขออภัยนะครับทุกคน ช่วยช่วยผมนับด้วยนะครับ อ่ะ ร้อยล้าน พันล้าน อ่า นี่ถูกแล้ว สองหมื่นสามพัน ล้าน ตีตัวเลขกลมๆนะครับ จะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทไทยนะครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคน เราซื้อแค่ หนึ่งพัน วอน เป็นเงินไทย ยี่สิบเจ็ด บาท หรือ ยี่สิบแปด บาท เรามีสิทธิ์ลุ้นถึง หกร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทไทยเลยนะ นะครับทุกคน ทุกคนพอจะมองเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ มาครับทุกคนมาคุยกันต่อ เป็นไงกันบ้างครับ ล็อตโต้เกาหลี ลงทุนน้อย มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ใหญ่มาก เมื่อเทียบกับลอตเตอรี่ไทยแล้ว อ่ะ ถ้าผมตีตัวเลขกลมๆให้ทุกคนเห็นภาพอ่ะ สมมุติว่า หนึ่งพัน วอนเท่ากับสาม สามสิบบาท เราซื้อ เก้าสิบ บาท สมมตินะครับ หนึ่งซื้อ ซื้อ เก้าสิบ บาท หรือว่าซื้อ สามพัน วอน เราได้ลุ้น เราได้สามใบ แต่ลอตเตอรี่ไทยเราซื้อ อ่ะ ตีกลมๆเหมือนกัน ใบละเก้าสิบเหมือนกัน เราได้แค่ใบเดียว แต่ลอตโต้เกาหลี เก้าสิบ เหมือนกัน เราได้สามใบ เป็นงั้นทุกคน ตอนนี้เรทเงินเกาหลี ผมมันขึ้นมันลงนะครับทุกคน ผมไม่ได้ฟิกว่ามันอยู่ มันจะอยู่เท่านี้ตลอด คือมันอยู่ที่อัตราแลกเปลี่ยนของแต่ละวันนะครับ คือไม่ใช่ว่าผมพูดว่า สามสิบ ทุกคนก็จะ สามสิบ เหมือนกันหมด เหมือนกับผมนะครับ เพราะ เรทเงินมันขึ้นมันลงนะครับทุกคน เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูใบลอตโต้ใบกาลอตโต้ก่อนแล้วกันว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะ นี่นะเลยนะครับทุกคน มันกลับหัวนะผมถ่ายกล้องหน้านะ มันจะมีเขียนว่าลอตโต้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็เราไปหยิบมาจากร้าน ในร้านจะมีให้เรากา ลอตโต้เกาหลีมันจะดีตรงนี้นะทุกคน ถามว่า ลอตเตอรี่ไทยก็ยังไม่ถูก แล้วลอตโต้เกาหลีจะถูกได้ไง ก็สำหรับคนชอบเสี่ยงดวงนะครับทุกคน คือ ทุกคนมีความฝันมีความหวังเนาะ อย่างเราต้นทุนต่ำเราก็ต้องอาศัยโชค อาศัยการเสี่ยงดวงเข้ามาช่วย อย่างลอตเปรียบเทียบอะลอตเตอรี่ไทยเราไม่สามารถ กำหนดตัวเลขได้ถูกต้องไหมครับ แต่ลอตโต้เกาหลีหรือลอตเตอรี่เกาหลี เราชอบตัวไหนเรากาลงไปเลย ทุกคนเห็นไหมครับ ถ้าเผื่อดูคลิปนี้เราไม่เข้าใจว่าวิธีการเขียนการกายังไง ให้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ทุกคน คลิปที่ผมลงไว้คลิปแรกสำหรับลอตโต้เกาหลีนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง หรือดูใต้คลิปนะครับผมจะใส่แฮชแท็กไว้ให้ขึ้นมา เราตัวเลขมี มีแค่สี่สิบห้าตัวคือหนึ่งถึงสี่สิบห้า ใช่ไหมครับทุกคน หนึ่งถึงสี่สิบห้าเราก็กาลงไปเราเราชอบตัวไหนกาไปหกตัวนะครับทุกคน กาไปหกตัว คือหนึ่งใบที่ผมถือตรงนี้นะครับทุกคน มันจะมีอยู่ห้าช่อง A B C D E เท่ากับ มีมีลอตโต้ห้าใบนะครับถ้าเราอยากซื้อแค่พันเดียวเราก็กาแค่ช่อง A ช่องเดียวเราซื้อช่อง เราซื้อ สองพันเราก็กา สองพัน เราเราอยากซื้อกี่พันอยากซื้อกี่ช่องเราก็กาไปเท่านั้นเพราะว่าแต่ละช่องก็เท่ากับหนึ่งใบนะครับ เป็นไงครับทุกคน เราสามารถกำหนดตัวเลขได้เอง เป็นไง สุดยอดไหม ชอบตัวไหนกาลงไป ไม่เข้าใจดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับทุกคนว่าวิธีกากายังไง นี่ก็คือลอตโต้เกาหลีนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูอีก ถ้าเรากาเสร็จแล้วเราไปยื่นร้านนะครับทุกคนนี่เราก็จะได้ใบแบบนี้มา อันนี้ผมซื้อมาแล้ว ซื้อมาเมื่อวาน เพราะเมื่อวานเป็นวันเสาร์วันนี้ผมถ่ายคลิปวันอาทิตย์นะครับ ผมถูกแค่สองตัวมันต้องถูกสามตัวขึ้นไปนะครับทุกคนสามตัวถึงถึงจะได้รางวัลที่ห้า ถูกแค่สองตัว พอซื้อเสร็จเราตัวนี้ไปยื่นกับร้านเขาเขาก็จะปริ้นตัวนี้ออกมาให้เรา ตอนนี้ผมหวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะเข้าใจล็อตโต้เกาหลีมากขึ้นนะครับว่า เป็นยังไง น่าสนใจขนาดไหน สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมว่า ผมต้องกลับมาทำคลิปล็อตโต้อีกแน่เป็นแน่แท้ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนไปก่อนแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายขอให้คนโชคดีนะครับ